เสือชูก้าดียังไง ไปดู นี่ หญ้าขโมงที่ว่าแน่ก็ยังแพ้ เสือชูก้า เสือชูก้า ฉีดอัดโคนโดนหน่อ เยี่ยม เสือชูก้า ฉีดได้ทั้งหญ้าแก่และหญ้าอ่อน เสือชูก้า หนึ่งชุด สามารถฉีดพ่นได้ 2 ไร่ถึง 2 ไร่ครึ่ง เสือชูก้า ทั้งคุมและฆ่าในชุดเดียว ก่อนฉีดเสือชูก้า หลังจากฉีดเสือชูก้า 5 วัน หลังจากฉีดเสือชูก้า 12 วัน เสือชูก้า ลองใช้ดู